ทุกคนครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเรือไททันนะฮะมีหลากหลายมุมมองที่วิเคราะห์กันไปครับหนึ่งในนั้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อก็มาผูกโยงเรื่องนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้านของเรือไททานิคที่เป็นอาถรรพ์ในท้องทะเลครับ สำหรับประเด็นนี้นะฮะเรือไททันและก็เรือไททานิกนั้นมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อยังไงไปติดตามพร้อมกันกับคมRecapครับ ต้องบอกว่าเริ่มกันที่ชื่อของเรือไททันและก็เรือไททานิกนะฮะที่มีชื่อใกล้เคียงกันโดยเฉพาะคำว่าไทยนั่นเองฮะต่อมาครับเป็นสถานที่ที่เรือทั้งสองลำนั้นแล่นผ่านครับซึ่งเชื่อว่านั้นเป็นพิกัดอันตรายหรือว่าจุดมรณะนั่นเองฮะนอกจากนี้นะครับเลขจำนวนผู้เสียชีวิตของเรือไททันและก็เรือไททานิกนั้นนะครับถ้าเกิดหากสังเกตดีๆนะฮะจะมี1เลขนะครับที่มีจำนวนเหมือนกัน โดยไททานิกนั้นนะครับมีจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวน 1,514 คน ซึ่งเลขที่เหมือนกันก็คือเลข 5 นั่นเองครับกลายเป็นว่าสำหรับท้องทะเลนั้นเลข 5 ก็คือเลขอาถรรพ์ครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนนั้นให้มุมมองเหมือนกันนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องของตัวตายตัวแทนนั่นเองครับโดยจุดดังกล่าวนั้นเป็นจุดเรืออับปางของเรือไททานิกและ100 ปีผ่านไปนั้นก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำกันนะฮะของเรือไททันนั่นเองครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่น่าเหลือเชื่อก็คือเจ้าของบริษัทเรือดำน้ำนะฮะอย่างสต็อกตันรัชนั่นเองครับที่เมื่อสืบข้อมูลนะครับปรากฏว่าภรรยาของเขานะครับเป็นเหลนแท้ๆของผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรืออับปางของไททานิกนั่นเองเมื่อกว่า100 ปีที่ผ่านมาและสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นถูกจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญซึ่งเรื่องเหล่านี้นั้นจะสะท้อนเป็นข้อคิดและอุทาหรณ์ให้ทุกคนนั้นได้ตรึกตรองนั่นเองฮะอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เล่าให้ฟังกันไปนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังข้อมูลครับและก็ต้องขอร่วมแสดงความอาลัยกับผู้จากไปใต้ท้องทะเลลึกทุกคนด้วยครับ